地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース。ジャンボジャンボジャンボゲース。
เฮ้ย ใครอะ ใครกัน ออกมานะ ถ้าไม่ยอมออกมาแล้วก็ จะผลักให้ตกจากเครื่องบินไปเลย
อย่านะ อย่าทำผมนะ
คนที่ขึ้นมาโดยไม่ขอก่อนต้องทำโทษผลักออกจากเครื่องไปเลย
ขอร้องละครับ ผมขอโทษแล้ว อย่าผลักผมออกจากเครื่องบินเลย
เฮ้ยอย่ากลัวไปเลยนะฉันไม่ทำจริงหรอก
ผมขอโทษที่แอบขึ้นมาครับ แต่ทีหลังเนี่ยผมจะไม่ทำหรอกนะครับ
โอเค คราวนี้ยกโทษให้ แต่ที่หลังจะทำแบบนี้อีกรู้ไหม
ครับ
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเคนตะ แล้วตัวนี้ก็ปีเตอร์
โอ้โห นี่ เอาสุนัขขึ้นมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ฉี่ซะแล้ว
เต็มเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยโธ่
ขอโทษนะครับ
ไปแล้วโธ่
วันนี้เสนอตอนช่างน่ากลัวน้ำตาที่ไร้ความหมาย
ตามมาปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์
เคนตะจ้า ไปไหนมาถึงกลับเอาป่านนี้ บอกไม่ได้เลยสิ
ผมไปสนามบินมาครับ
แล้วทำอะไรอีก
ผมก็แค่ไปดูเครื่องบินเฉยๆ
ไม่ได้โกหกนะ
เฮ้ยครูชอบว่าผมตามเคย
ก็เพราะเธอชอบโกหกนี่นะ
ผมไม่เคยโกหกสักหน่อยอ่ะ
และตัวนี้ล่ะ ครูบอกให้เอาไปปล่อยตั้งนานแล้วนี่จ๊ะ แอบเลี้ยงไม่ยอมบอกครูละสิใช่ไหมฮะ
ก็ปีเตอร์มันน่าสงสารนี่นะ
มันน่าสงสารก็จริงอยู่หรอก แต่ว่าฐานะของทางบ้านไม่ดีพอที่จะเลี้ยงมันได้หรอกนะจ๊ะ
ผมเอาอาหารผมให้ปีเตอร์กินน่ะ
ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าหากว่าทำแบบนั้นเคนตะก็ป่วยไม่สบายกันพอดี คงเข้าใจแล้วนะ
ปีเตอร์อย่าโกรธนะ ถ้าฉันไม่ปล่อยเจ้าไปเดี๋ยวครูก็จะว่าฉันอีก อย่าให้ใครได้มาเจอเจ้าก่อนที่อาหารจะหมดจังเลยอ่ะ อย่าร้องไห้เลยนะฉันเองก็เจ็บใจเหมือนกันนะ ฮะ
สวยไปเลย เหมือนของใหม่เลย
เอาละเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเหม็นฉี่อยู่หน่อยหนึ่งนะจังนะ
พี่ครับ
เคนตะ
พี่ครับผมมีเรื่องจะมาขอร้อง
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ขอผมฝากสุนัขตัวนี้ไว้หน่อยได้ไหม
เอาทำไมอ่ะฮะ
พ่อกับแม่ของผมไม่ให้เลี้ยงมันขอร้องนะครับ ฝากดูแลมันด้วยเถอะนะครับพี่ครับ
อืม
ผมจะเอามันไปปล่อยแล้วแต่สงสารมันนะครับ
คาสยะเอาไงดี
ผมไม่รู้จะไปฝากมันกับใครแล้วครับนะ
ได้สิ ฉันจะดูแลให้เอง
ขอบใจนะ
นี่มีแขกมาหา <laughs> แหม
ใครกันน่ะ
เราเนี่ยไม่เบานะนึกว่าอยู่คนเดียวไม่มีแฟนไปรู้จักคนสวยที่ไหน
คนสวยเหรอ
ถ้าไปจำไม่ได้
ผมไม่รู้จริงๆนะ
ก็เป็นคนเลี้ยงเด็กที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไงเล่า
ฮะ
ใครนะ
ดิฉันมิกิชิราอิชิค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อวานนี้เคนตะมารบกวนคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เคนตัดที่คุณว่าเนี่ย เป็นเด็กกำพร้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยแกเสียคุณพ่อและคุณแม่ ก็เลยมาอยู่กับเราที่นี่
หมายความว่า เคนตะเป็นเด็กกำพร้าเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีพ่อกับแม่อยู่นี่ครับ
เด็กคนนี้ไม่อยากรู้สึกว่าเขาสูญเสียอะไรไป เขาก็เลยต้องพูดโกหกนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ดิฉันไม่ทราบว่าแกเก็บสุนัขนั้นมาจากไหน แต่ว่าเขารักเหมือนน้องชายคนหนึ่ง แกตัวคนเดียวในช่วงนี้อาจจะมีแต่จิตใจเท่านั้นที่ค้ำจุนเขาเอาไว้อยู่นะคะ
ค้ำจุนเหรอ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าการทิ้งสุนัขเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่ในเมื่อดิฉันเป็นคนเลี้ยงดู ฉันอยากที่จะให้เขามีอนาคต แล้วก็ มีจิตใจที่เปลี่ยนไปค้ำจุนเอาไว้ แล้ว ให้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ฉันอยากให้เขาเป็นเด็กมีอนาคตที่ดีค่ะ
คุณคิดผิดแล้ว
เอ๊ะ
คิดผิดถนัดเลย สิ่งที่ค้ำจุนในจิตใจ หรือว่าเป้าหมายทั้งหมดเป็นสิ่งที่มอบให้กันไม่ได้หรอกครับ
ไม่จริงหรอกค่ะ
จริงครับ คุณครูครับ ลูกผู้ชาย เขาใช้ร่างกายของเขา แล้วก็มือของเขาเอง ไปคว้าหาสิ่งที่ค้ำจุน ในจิตใจของเขาให้ได้ พวกโกสเหรอ ผมขอตัวก่อนนะ
ตามมาเลย ตามมา
ฮะปีเตอร์ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อันตรายรีบหนีแล้ว
เฮ้ยปีเตอร์
<laughs> นี่นะ ข้าจะใช้สุนัขตัวนี้เป็นสัตว์ร้ายให้ดู <laughs> จงเป็นปีศาจหมาซะ ดีมาก <laughs>
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ของฉันอะ
เจ้าสัตว์ประหลาดของข้า เจ้าปีศาจหมา เจ้าจงเกลียดเด็กทุกๆคนในโลกนี้ถึงจะร้องขอชีวิตยังไงเจ้าจงอย่าฟังเด็ดขาด จงทำให้พวกมันกลัวเจ้าให้หมดให้ได้ ไปจัดการ <laughs>
เอาปีเตอร์คืนมานะเอาปีเตอร์คืนมาเดี๋ยวนี้ ปีเตอร์ ปีเตอร์ เอาปีเตอร์คืนมา ปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์ อย่าไปนะปีเตอร์ ปีเตอร์กลับมา
เคนตาหนีเร็ว
ปีเตอร์
เคนตะ เคนตะ เคนตะ
พี่ครับ
เคนตะ รีบหนีเร็ว
<laughs> ดีมากเจ้าปีศาจหมาต่อไปเจ้าจงไปสู้กับหน่วยพิทักษ์โลก แล้วจงใช้พลังของเจ้าให้สนุกไปเลย และเมื่อยอดมนุษย์จัมโบ้เอปรากฏตัว ก็ให้ใช้อาวุธลับของเราเล่นงานมันให้อยู่มัดเข้าใจไหม เอาล่ะ ไปได้แล้วเจ้าปีศาจหมา <laughs>
พี่นาโอกิ เคนตา
นาโอกิ
นาโอกิ
ไม่เป็นไรนะ
เลือดเต็มไปหมดเลยอะ
ทำไมพวกมนุษย์ต่างดาวต้องเอาของของผมไปด้วยกันเล่า ไอ้พวกต่างดาวงี่เง่า เอาชีวิตพ่อกับแม่ไปยังไม่พอยังทำให้ปีเตอร์เป็นสัตว์ประหลาดอีก
เคนตะ พ่อแม่เธอถูกสัตว์ประหลาดมันฆ่าตายอย่างนั้นเหรอ
ฮะ พ่อครับ
เอ้ยเร็วนี้เร็ว เร็วเร็วเร็วเอา
พ่อครับ แม่ครับ พ่อครับแม่พ่อครับแม่ครับ
พ่อกับแม่ของเคนตะถูกสัตว์ประหลาดทำร้าย ตอนไปเที่ยวเขาที่โอโคทาม่า
ถ้างั้นก็ถูกทำร้ายวันเดียวกับที่พ่อตายใช่ไหมครับ นี่ เราช่วยปีเตอร์กลับมาไม่ได้หรอกครับ
คงจะไม่ได้นะ เขาถูกเปลี่ยนสภาพเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว
เคนตะ
เดี๋ยว
เคนตะ นี่โถ่เฮ้ยเคนตะ มานี่
ถ้าตอนนั้นน่ะผม กระโดดไปช่วยปีเตอร์ไว้ ผมคงจะช่วยมันได้นะ แต่เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปช่วย ไม่งั้นปีเตอร์คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
เคนตะ อย่าโทษตัวเองเลยนะ พวกโกส อาละวาดอีกแล้วเหรอ
มีอะไรเหรอครับฮะ
เคนตะ มานี่ เร็ว
สิ้น
แล้วจะไปไหนกันน่ะ
ตามมานะ ไป เร็ว
ครับ
เฮ้ย นาโอเกะ น่าจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปตามภาษาลูกผู้ชายครับ
เดี๋ยว ต้องเอาเครื่องบินมาด้วยหรือยังไงมาโถ่ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวนาโอเกะเฮ้ยกลับมาพูดกันก่อนกลับมานาโอเกะฉันจะฆ่าแกคอยดูสิ นาโอเกะ
มันโจมตีที่คลังเก็บอาวุธนิวเคลียร์
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ คันโตต้องกลายเป็นทะเลเพลิงสิคะ
เอามาละ อย่าให้มันเข้าใกล้คลังเก็บอาวุธ
ครับ
อ๋อ นาโอกิ
ดูให้ดีนะ
ปีเตอร์
ไม่ใช่ปีเตอร์นะ
เฮ้ย
ปีเตอร์ตายไปแล้ว เราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดให้ได้ เราต้องฆ่ามันให้ได้
ไม่นะจะให้ฆ่าปีเตอร์ผมทำสิ่งโหดร้ายแบบนี้ไม่ได้
สัตว์ประหลาดเป็นคนฆ่าพ่อกับแม่เธอไม่ใช่เหรอฮะ ถ้าฆ่ามันไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายสิ ดูให้ดีนะ จับให้แน่น เห็นตา เราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดนั่นให้ได้เลย เอาละ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์JUMBORG ACE ไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้เราเนี่ยอยู่ในตาของเจ้ามนุษย์จัมโบ้เองไงล่ะ
จัมโบ้เอเหรอครับ
ใช่แล้ว คอยดู
ฮะ
โอ้ย จะมาสู้กับข้าเหรอ ตัวนิดเดียว เฮ้ย โอ้ยพลาดมันขากันเองไม่เป็นไร
ฮะน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวนะ พี่
โอ้ย โอ้ รัวโอ้ยอย่ามาจับอย่ามาจับหน่อยหน่อยเขี้ยวเดือด ไปไหนแล้วโอ้ย โอ้เกะกะหัวตัวเอง
ลืมตาสิถ้าเราไม่ฆ่ามันน่ะ มันต้องฆ่าเราแน่ ลืมตาขึ้นมา ลืมตามาสู้กับมันสิ
โอ้โอ้โอ้อีกแล้วว้า โอ้ว่าเจ้านายออกแบบไม่ดีเลยโอ้ย เฮ้ยเลยงัดกันมา สู้ด้วยความสามารถของตัวเองโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้
หัวหน้าค่ะบนท้องฟ้าค่ะ
ฮะ
นี่นะ <laughs> เข้ามาเลย เจ้าคอนคอร์ด เอามันให้อยู่มัด แวบ เจ้าปีศาจหมานี่คือดาวเพชฌฆาตที่จะฆ่ายอดมนุษย์จัมโบเอได้เร็วเข้าเจ้าจงรีบบังคับให้ยอดมนุษย์จัมโบเอเข้ามาที่นี่เร็ว ปีศาจหมาได้ยินไหม เร็วเข้า
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนไปไหนโอ้ยกระโดดลอยตัวเฮ้ยไปไหน
เฮ้ย นี่
นี่มันอยู่ไหนโอ้โหเฮ้ย คนลวงพูดไง
เฮ้ย
นี่ โอ้
รู้แล้ว มันจะล่อให้เราเข้าไปใกล้เจ้าสิ่งนั้น มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
โอ้
ดันมันเข้ามา
นี่นะ
จับเขี้ยว
นี่
นี่
โอ้โห
ใช้แม่เหล็กดูด
เสร็จ
โอ้โห
ดีมาก
ดีใจ ดีใจโอ้ยดีใจจัง
<laughs> ปีศาจหมาเจ้าทำได้ดีมากเลย
ดีใจโอ้ยดีใจจัง เอาละวับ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 ตั้งท่าตะคุยวับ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 เลย
ดีชนเข้าไป
เอาไปเอาไปเอาไป วับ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 เลย
ดี
เอาทีเอาที
เอาอีก
นี่ ขอห้อยเลย
เคนตะ
อึดอัดจังเลย
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ หน่อยนะ ไม่รีบออกไปแล้วก็ พลังต้องหมดแน่ๆเลย
ชนมัน
นี่
ดีดีมาก ตอนนี้ล่ะใช้อาวุธลับได้เลยปีศาจหมา ใช้ missile หมา
เลี้ยงเป้า มาแล้ว ยิง ครับ
โอ้ยเจ้าหมาบ้า
ไม่น่าพลาดเลย
เล็งให้มันถูกหน่อยสิ
ไม่น่าพลาดเลย
ยิงอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวถอยยิงเล็งเป้า แหวบ
อย่าให้พลาดอีกนะ
เคนตะ เราอาจจะตายด้วยกันก็ได้นะ
ครับ
นี่เคนตะ ใช้มือขวากดปุ่มที่เข็มขัดของพี่ทีสิ
ครับ
เร็วสิ
ได้ละ
เอาละถ้าสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้เมื่อไหร่แล้วก็ให้กดปุ่มได้เลยนะ
ครับ กลัว
ไม่ต้องกลัวนะ จงมองสัตว์ประหลาดเอาไว้ สัตว์ประหลาดที่ฆ่าพ่อกับแม่ เราต้องฆ่ามันตอนนี้ กดปุ่มเลย
โอ้โอ้แสบตาอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
พลังแสงมรกต เหินฟ้า กลับคืนร่าง
นาโอกิ ได้เห็นน้ำตาจากเด็กน้อยแต่ไม่รู้ว่า เป็นน้ำตาที่ออกมาเพราะสูญเสียสุนัขที่ตนรัก หรือน้ำตาของความเครียดแค้นที่ฆ่าสัตว์ประหลาดที่พรากชีวิตพ่อและแม่ แต่ทว่าเด็กคนนี้ ได้ข้ามผ่านการฝึกฝนจิตใจ พร้อมกับยอดมนุษย์จัมโบ้เอได้สำเร็จ
เคนตะ เรื่องของเจ้ามนุษย์จัมโบ้เอเนี่ย เป็นความลับระหว่างเราสองคนนะรู้ไหม
ได้เลยครับ
ขึ้นมานั่งข้างหน้าสิแล้วก็ ระวังนะ สัญญาแล้วนะ เอาละ
僕、立花直樹です。次回は大阪にJUMBORG ACEより強いと言われる怪獣ゴールデンアームが出てくるんだよ。そして悲しいことに、隊員の一人が別の怪獣デッドファイヤーにやられてしまうんだ。大変だぞ。じゃあ、またね。